สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ เดี๋ยวหมอจะแบ่งไพ่ออกเป็น สี่ กองด้วยกันนะคะอ่ะขอสับสดๆและแบ่งเป็น สี่ กองก่อนนะคะ ให้เลือกดันได้ง่ายมากขึ้นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่ โอเค ครบถ้วน สี่ กอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ เดี๋ยวมาเลือกไพ่กันนะ มีไพ่ให้เลือกสี่กองเนาะ กองที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะ ใครที่ยังไม่โอเค กด pause แล้วก็ทำสมาธิต่อไปเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สามออกไป สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน ทำจนกว่าจะรู้สึกโอเคเนาะ สามลมหายใจหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตานะคะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คืออะไร นะ หากคุณสับสนหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะ ทำสมาธิใหม่ จากนั้นลืมตาเนาะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ในหัวข้อที่ว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ เรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ หากคุณยังสับสนนะ ก็ลองทำสมาธิใหม่ สัก สามสี่ รอบ ถ้า สามสี่ รอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดี ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลย แสดงว่ามีพลังงานของคุณอยู่มากกว่าหนึ่งกองนะ ต้องบอกว่านี่คือการอ่านแบบ general reading เนาะ อ่านแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจง มันอาจจะมีความเหลื่อมกันบ้างนะ มีพลังงานของแต่ละกองปนๆกันปะปนกันไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฟังมากกว่าหนึ่งกองไปได้เลยนะคะ ใครที่เด็ดเดี่ยวก็เลือกกองเดียวได้ ใครยังเลือกไม่ได้นะคะ กด pause เนาะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่นะ มาดูสิ่งดีๆนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คืออะไร เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะ ขอดูพลังงานของกองที่หนึ่งก่อนนะ ว่าสิ่งดีๆ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้พร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ โอ้โห ดูจะมี ช้อยส์ มีทางเลือกในชีวิตนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ ข่าวดีอะไรสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ดูมี ช้อยส์ มีทางเลือก หรืออาจจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ อืม อ่ะ โอเค พอจะเก็ต พอจะเข้าใจแล้วนะ นี่ ต้องบอกอย่างนี้นะ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ดูเหมือนกับว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่ง คุณน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจหรือไม่มั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ไหม หรือคนที่สมัครงานนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่า หรือว่าจะแบบมีปัญหาอะไรไหมนะ หรือธุรกิจที่อาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลา สอง วันเนี้ยนะ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี้ยมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจเยอะเลย ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบแย่หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเรียนนะ ที่ไม่แน่ ไม่แน่ใจว่าจะสอบผ่านหรือเปล่า หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นเรื่องของความรักนะ ที่อาจจะมีความ ถ้าโสดอยู่นะ หรือว่าสถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่ที่มีคนมาให้เลือกมีช้อยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะ หรือ คนมีคู่ก็แล้วแต่นะ ที่อาจจะกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ คุณอาจจะกำลังสับสนว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเนี่ยมันถูกต้องไหม ไม่แน่ใจว่าคุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ คือการที่คุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ อย่างเหลือเชื่อ นั่นหมายความว่า อะไรที่คุณ ไม่คาดคิดว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ มันอาจจะผ่านพ้นไปได้ หรืออะไรที่คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจนะ หรือปัญหาอุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลา ช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้หรือ สอง วันนี้เนี่ย ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลย ว่าคุณจะผ่านไปได้ไหม คุณจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่า ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะผ่านมันไปได้จริงๆหรือนะ ต้องบอกเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณจะผ่านไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะนะ ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณตั้งมั่น ในสิ่งที่คุณคาดหวังนั่นแหละนะ โดยที่คุณอาจจะแบบเซอร์ไพรส์มาก เนื่องจากว่ามันอาจจะมีความยุ่งยากวุ่นวาย หรือบางครั้งบางทีก็ต้องบอกว่าคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ อาจจะมีศัตรูคู่แข่งนะ มีคนคิดร้ายนะ หรือมีคนอิจฉาริษยา มีคนหมั่นไส้ค่อนข้างเยอะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า แต่ต้องบอกเลยไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าคุณจะ มีดวงชะตาที่ดีอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะอะไรที่คุณไม่มั่นใจอะไรที่คุณไม่แน่ใจคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างเหลือเชื่อเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนะจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลย สี่สิบแปด นี้ชั่วโมงนี้เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่คุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ อย่าง ไม่น่าเชื่อนะอย่างเหลือเชื่อหรือบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะผ่านไปได้แต่คุณผ่านได้แน่นอนใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นั่นเองเนาะโอเค ใครรักข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะมาลุ้นกันนะกองที่สองว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะ แตกฉานอะนะมีความแตกฉานหรือรับรู้ว่าควรจะใช้ชีวิตอย่างไรอะไรยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่า สี่สิบแปด นี้ข่าวดีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูขอสับไพ่นิดหนึ่ง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้มีพลังเนาะดูมีพละกำลังมหาศาลอะอะไรอีก โอ้ ถึงฝั่งฝันอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบเพื่อความชัดเจนอีกสักสองใบก็ได้นะคะ โอ้ถูก อ่ะ ถูกทิศถูกทางเหรอ เหมือนมีคนช่วยเหลือเหรอเห็นแนวทางเห็นแสงสว่างในตัวเองโอเคชัดเจนมากชัดเจนมากชัดเจนมาก สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนี้ต้องบอกเลย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะต้องบอกเลยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คือความก้าวหน้านะคะดูเหมือนกับว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีพัฒนาการของเรื่องต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหากช่วงที่ผ่านมาคุณหางานอยู่แล้วไม่ได้สักทีดูเหมือนกับว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีข่าวดีนะหรือมี เหมือนแสงสว่างนำทางนะทำให้คุณได้เห็นช่องทางในการสมัครงานก็ดีที่มันเหมาะสมกับคุณนะหรือมีโอกาสว่าคุณจะได้งานนี้หรือมีโอกาสเหลือเกินว่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้รับรู้ข่าวสารในเรื่องของการงานก็ได้คุณอาจจะได้งานหรือมีคนโทรมาเรียกสัมภาษณ์นัดสัมภาษณ์หรือว่าโทรมาบอกผลว่าคุณได้งานใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือการงานของคุณที่ทำอยู่นะที่มันอาจจะมีติดขัดมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณจะทำมันได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะธุรกิจการงานที่ดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางดูเหมือนกับว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือปัดทิศปัดทาง นะเปิดทิศเปิดทางนะปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปทำให้ธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ การเรียนที่เคยติดขัดหรืออาจจะรู้สึกว่ามีงานอะไรต่างๆมันสะสางไม่ได้สักทีคิดไม่ออกบอกไม่ถูกต้องบอกเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ดูเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจับไม้จับมือทำให้คุณสามารถทำงานนะหรือว่าทำการบ้านทำรายงานหรือว่ามีโอกาสที่จะสอบติดสอบผ่านสอบได้หรือว่าทำการงานในเรื่องของการเรียนเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือว่าทำสำเร็จนั่นเองนะคะเออหรือถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อความรักนะก็ต้องบอกเลยว่าความรักมีพัฒนาการที่ดีต้องบอกเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณก็คือเรื่องของความก้าวหน้านะความคืบหน้าในธุรกิจการงานการเงินการเรียนแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ที่ชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้ามากขึ้นชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เฉิดฉายนะฟ้าเปิดนะดวงชะตาเปิดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนกับว่าจะสามารถผ่านฉลุยหรือมีโอกาสว่าจะประสบความสำเร็จเรียบร้อยได้อย่างราบรื่นนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ร่ำรวยด้วยเออใครรักคุณนายอย่าเพิ่งนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สามกันบ้างค่ะกองที่สามนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คืออะไรลุ้นไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ค่ะโอ้โห ดูเหมือนกับว่าจะมีนาทีทองของชีวิตนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เนาะโอ้อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเอ้ย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ดูเหมือนกับว่าชีวิตจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเนาะโอ้ยโอเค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 ชัดเจนเลยนะ นาทีทองของชีวิตแหละนะเอาล่ะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยจะเป็นนาทีทองของชีวิตคุณเลยดูเหมือนกับว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้อะไรที่รู้สึกติดขัดจะถูกขจัดใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าฟ้าเปิดดวงเปิดใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ให้คุณได้เห็นทิศเห็นทางเห็นแนวทางเห็นแสงสว่างของชีวิตเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาชีวิตนะมีโอกาสเหลือเกินว่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือดวงเปิดฟ้าเปิดมีอำนาจวาสนาบารมีดีดวงชะตา นะดีใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ทำให้มีโอกาสที่จะพลิกร้ายกลายดี หรือมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาจะดีขึ้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางให้หรืออำนวยอวยชัยช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะทำให้เราเห็นแนวทางในการใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของธุรกิจทั้งเรื่องของการเงินเหมือนกับว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้อย่างถูกจุดถูกต้องเหมาะสมนะทำอะไรมันเหมือนดวงสมพงษ์นะมีโอกาสเหลือเกินว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะฟ้าเปิดทิศเปิดทาง เปิดแสงสว่างนำทางให้ดวงชะตาชีวิตของคุณได้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างแน่นอน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้หากเป็นเรื่องของการงานนะที่เคยมีติดขัดปัญหาก็ต้องบอกเลยจะถูกแก้ไขได้อย่างถูกต้องเหมาะสมจะเหมือนมีสัญญาณอะไรมาบ่งบอกนะว่าควรจะแก้ไขอย่างไรแบบไหนนะและทำให้สามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆอุปสรรคต่างๆเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็เช่นเดียวกันหากมีปัญหาอุปสรรคดูเหมือนจะแก้ไขได้ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะเป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตหรือมีโอกาสว่าจะปลดล็อกอะไรบางอย่างพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ติดขัดกลายเป็นว่ามีอำนาจวาสนาบารมีหรือมีความโดดเด่นเด่นดังโดดเด่นเด่นดังนะเอ่อมากขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะจะเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาชีวิตจากที่มีติดขัดกลายเป็นว่าดวงชะตาดีขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่พลิก ดวงชะตาชีวิตไปสู่จุดที่สูงขึ้นจุดที่ดีขึ้นจุดที่แฮปปี้ขึ้นนั่นเองนะเออในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันดูเหมือนแก้ไขได้นะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะดูเหมือนแก้ไขได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันหรือมีโอกาสที่จะทำให้ดวงชะตาความรักดีขึ้นนั่นเองนะเพราะนั้นแล้วต้องบอกเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาชีวิตที่จะนำพาให้เปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสนะคะเปลี่ยนจากสิ่งที่มันผิดพลาดกลายเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ธุรกิจการงานที่ติดขัดจะถูกขจัดแก้ไขไปได้นะคะเออหรือในเรื่องของการเรียนนะในเรื่องของการเงินที่อาจจะมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้มันดูติดขัดมันทำให้ไปไหนไม่ได้อะไรต่างๆก็แล้วแต่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เห็นทางออกทางแก้แนวทางในการแก้ไขปัญหาชีวิตนะทำให้ มีโอกาสมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้นอาจจะปลดหนี้ได้เคลียร์หนี้ได้นะหรือการเรียนสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคดังต่างๆได้หรือว่าทำงานสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยดีในเรื่องของความรักก็แก้ไขใจนะแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงแห่งจุดเปลี่ยนนะของชีวิตเป็นจุดพลิกผันของชีวิตจากร้ายกลายดีจากสิ่งที่ไม่ดีสู่ชีวิตที่ดีขึ้นและดีกว่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นั่นเองอ่าใครรักนายอย่าเพิ่งนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ามาถึงกองสุดท้ายแล้วค่ะนะมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณฉุดรั้งคุณอยู่เหมือนกันเนาะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้อะไรที่จะเป็นสิ่งดีๆข่าวดีกับของคุณอ่ะดูเหมือนกับว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะ อืม ชีวิตดีขึ้น ชีวิตสบายขึ้น ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อ่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้พักผ่อนหย่อนใจเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักนิดค่ะ โอเค <coughs> โอเค ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนาะต้องบอกเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือดูเหมือนคุณจะได้พักผ่อนมากขึ้น อืม สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ เหมือนคุณได้พักผ่อนมากขึ้นนะ ขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา มีโอกาสว่าชีวิตจะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ จากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ เออ มีโอกาสว่า เอ่อ ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะ อืม ดวงแรงดวงแข็งแหละนะ ดวงแรงดวงแข็งแหละ นะ มีโอกาสแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะต้องบอกเลย มันเป็นการอยู่รอดปลอดภัยอะนะหนึ่งคืออาคุณอาจจะได้พักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะเนาะแต่ดูเหมือนกับชีวิตราบรื่นมากขึ้นได้พักผ่อนมากขึ้นนะคะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงดูเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนชีวิตจะติดขัดเหมือนกันเนาะแต่ก็ผ่านมาได้และแน่นอนว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ก็จะผ่านไปได้อีกเช่นเดียวกันนะดูเหมือนจะมีความสบายใจมากขึ้นขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ดวงแรงดวงแข็งนะใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไป ใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีใครคิดจะทำสิ่งไม่ดีกับเราต้องบอกเลยทำอะไรไม่ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยดวงดีดวงแรงและดวงแข็งใครคิดร้ายจะพ่ายไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปนะใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ดวงคุณจะแข็งดวงคุณจะแกร่งนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองป้องกันป้องภัยนะทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและยิ่งใหญ่เติบโตนะดูเหมือนกับดวงแข็งค่ะนะอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะนะใครคิดร้ายใครทำไม่ดีเดี๋ยวเขาแพ้ภัยไปเองดวงแกร่งดวงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายและอุปสรรคทั้งปวงนะเพราะนั้นแล้วใครคิดที่จะมาทำไม่ดีนะหรือทำร้ายคุณต้องบอกเลยในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะบุญกุศลคุ้มครองป้องภัยทำให้คุณสามารถหยิบจับทำอะไรสามารถประสบความสำเร็จได้อย่าง ราบรื่นเรียบร้อยและง่ายดายด้วยนะเพราะนั้น สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ชีวิตของคุณจะมีความโชคดีนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้รับสิ่งดีๆด้วยนะการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นั่นเองเออใครรักนายอย่าเพิ่งนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะใครอยากดูส่วนตัวทักส่วนตัวมาได้ทาง ไลน์ Official จะตอบเร็วที่สุดนะคะแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย